นครศรีธรรมราชจุดหมายที่วัฒนธรรมและธรรมชาติมาบรรจบกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ถูกค้นพบที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีตั้งแต่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ซึ่งนับว่าเป็นช่วงที่รุ่งเรืองมากที่สุดนะครับของนครศรีธรรมราช โดยนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมและธรรมชาติผสมผสานกันอย่างลงตัวครับเป็นสถานที่เช็คอินอีกหนึ่งแห่งที่ไม่ควรพลาด หมุดหมายสำคัญครับเมื่อเดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยห้ามพลาดครับสถานที่เช็คอินที่แรกครับศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับคู่บ้านคู่เมืองเมื่อใครเดินทางมาถึงเนี่ยก็ต้องมาสักการะบูชาเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยครับ ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งอยู่บริเวณสนามหน้าเมืองระหว่างถนนราชดำเนินและถนนยมราชประกอบด้วยอาคารห้าหลังหลังกลางเป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมืองออกแบบคล้ายศิลปะศรีวิชัยเรียกว่าทรงเหมชาลา ส่วนอาคารเล็กทั้งสี่หลังถือเป็นบริวารสี่ทิศเรียกว่าศาลจตุโลกเทพ สถานที่ที่สองครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครศรีธรรมราชและพุทธศาสนิกชนทั่วไปครับโดยมีความเชื่อกันว่าครับเมื่อใครที่ได้มาถึงแล้วเนี่ยจะต้องมาสักการะครับพระบรมธาตุเจดีย์ครับซึ่งถือว่าจะเป็นมงคลชีวิตแก่ตัวเองเพราะฉะนั้นวัดพระมหาธาตุวรวิหารเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญครับที่เราพลาดไม่ได้ครับเมื่อเดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ริมถนนราชดำเนิน เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชั้นวรมหาวิหาร เดิมชื่อวัดพระบรมธาตุ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้และประเทศไทย ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชทรงสร้างเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นพร้อมก่อสร้างเจดีย์องค์ใหม่เป็นเจดีย์ทรงลังกากรมศิลปากรบูรณะปรียอดทองคำเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากฐานบัวคว่ำบัวหงายถึงปรียอดสูงโดยใช้ทองคำเนื้อสิบหุ้มโดยรอบ สายเช็คอินห้ามพลาดครับกับอีกหนึ่งสถานที่ครับย่านท่าวังเมืองนครครับย่านกรุงเมืองเก่าครับที่ทุกคนมาต้องเช็คอินต้องถ่ายรูปครับอย่าลืมนะครับว่าไปแล้วเนี่ยเราจะได้มุมถ่ายรูปเก๋ๆเพราะฉะนั้นย่านท่าวังเมืองนครพลาดไม่ได้ครับเมื่อเดินทางไปที่นครศรีธรรมราช ย่านท่าวังเมืองนครย่านการค้าเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เราอยากเชิญชวนทุกคนมาพบกับย่านเมืองเก่าในมุมใหม่ๆกับกลิ่นอายที่ยังคงความคลาสสิกความสวยงามของสถาปัตยกรรมวัดวาอารามเล็กๆที่วิจิตรร้านอาหารหลากหลายสไตล์ผู้คนที่มีความหลากหลายช่วงวัยและยังเป็นสีสันที่ยังคงเคลื่อนไหวในย่านสร้างสรรค์ที่มีชีวิต อีกหนึ่งสถานที่ครับที่คนรักแสงแดดและทะเลเนี่ยพลาดไม่ได้ครับนั่นคืออุทยานแห่งชาติหาดขนอมครับหมู่เกาะทะเลใต้ครับโดยเป็นหาดที่มีชื่อเสียงมากนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดดเด่นด้วยหาดทรายที่ทอดยาวออกไปนะครับคู่ขนานกับทิวสนเป็นสถานที่ที่น่าสนใจครับรับรองว่าคนที่ชอบทะเลแล้วก็หาดทรายเนี่ยจะต้องประทับใจแน่นอนครับเมื่อเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ทำการอุทยานตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข สี่สองสามสอง ถนนเลียบชายทะเลสีชนขนอมเขาหินพับผ้าแพนเค้กร็อกเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่พบเห็นได้บนเขาหินและหมู่เกาะในทะเลขนอมลักษณะที่จะเห็นเป็นแผ่นหินที่พับซ้อนเรียงกันเป็นชั้นๆสูงขึ้นไป สำหรับใครนะครับที่ชอบขับรถแล้วเจอวิวสวยๆอีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือถนนเลียบชายทะเลเขาพลายดำต้องบอกว่ามันเป็น ถนนเนี่ยที่ทอดยาวนะครับแล้วถูกขนานนามว่าเป็นถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดในฝั่งอ่าวไทยอ่ะได้ยินอย่างนี้แล้วพลาดไม่ได้ครับ ถนนเลียบชายทะเลเขาพลายดำอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชคือทางหลวงหมายเลข สี่สองสามสอง ขนอมสิชลได้ชื่อว่าเป็นถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดในฝั่งอ่าวไทยลักษณะเป็นถนนลาดยางเลียบเลาะไปตามไหล่เขาอีกฝั่งของถนนสามารถมองเห็นทะเลตลอดเส้นทางมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สามารถจอดรถไปชมวิวทิวทัศน์ของท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยจากมุมสูงได้อยู่อย่างหลายจุดและถนนเส้นนี้ยังผ่านที่ทำการอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ด้วย สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมครับของนครศรีธรรมราชที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสายมูต้องแวะไปครับนั่นก็คือวัดสุชนครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งภายในเนี่ยประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้นะครับซึ่งเป็นปางธนบดีเศรษฐีชัมพลครับโดยทุกคนเนี่ยจะเรียกว่าพ่อรวยโดยปางนี้นี่โดดเด่นมากนะครับในเรื่องของการขอพรเรื่องของโชคลาภและเงินทองอ่ะสายมูห้ามพลาดครับ วัดสุชนตั้งอยู่ในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งภายในวัดประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์สีขาวเป็นปางธนบดีเศรษฐีชัมพลประจำวันอังคารโดดเด่นด้านการเงินทุกรูปแบบนิยมขอพรด้านโชคลาภเงินทองเสริมทรัพย์ความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคล สายกิจกรรม outdoor นะครับพลาดไม่ได้เลยกับชุมชนพรหมโลกและน้ำตกพรหมโลกครับโดยชุมชนนี้เป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสมบูรณ์แบบเลยนะครับโดยชุมชนแห่งนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานการเดินป่าและการเดินชมน้ำตกครับ ชุมชนพรหมโลกอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลพรหมโลกเป็นชุมชนเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เดินป่าไปชมน้ำตกพรหมโลกมีคลองปลายอวยและคลองนอกท่าไหลผ่านหมู่บ้านมีต้นน้ำมาจากอุทยานแห่งชาติเขาหลวงนอกจากนี้ครับยังมีที่พักแบบโฮมสเตย์ที่ชาวบ้านเนี่ยให้บริการนักท่องเที่ยวไว้ด้วย อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวครับที่เรียกว่าเป็นจุดชมวิวที่ unseen จริงๆครับสำหรับการเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชต้องบอกว่าเดินทางก็ง่ายนะครับสามารถนำรถยนต์เนี่ยขึ้นไปได้เลยมีห้องน้ำอาหารที่พักตลอดจนจุดกางเต็นท์นะครับสามารถเดินทางไปได้อย่างง่ายๆเลยแล้วก็จะได้ไปเห็นวิวทิวทัศน์ที่เรียกว่าเป็นจุด unseen และสวยจริงๆครับ ทะเลหมอกเขาศูนย์อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งอยู่ตำบลไม้เลียงมีความสูง ห้าร้อยสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางบนยอดเขาศูนย์สามารถชมทัศนียภาพได้ สามร้อยหกสิบ องศาเป็นทั้งจุดชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าบริเวณจุดชมวิวมีลานกางเต็นท์และอุปกรณ์เต็นท์ให้เช่ารถยนต์ส่วนตัวสามารถขึ้นไปถึงจุดชมทะเลหมอกได้ นครศรีธรรมราชครับจุดหมายที่วัฒนธรรมและธรรมชาติมาบรรจบกันอีกหนึ่งเมืองน่าเที่ยวครับ